ป๊าป๊าครับ
ครับ
ถ้าเกิดเต้มาทำงานกับป๊าป๊าแล้วเต้ทำงานเก่งขึ้นมาป๊าป๊าจะให้เต้อยู่ position อะไรหรอครับ
เต้อยากอยู่ตำแหน่งอะไรครับ
อยากอยู่ตำแหน่งรองผู้จัดการ
ว้าว เป็นรองผู้จัดการเลย และท่านล่ะครับ ถ้าลูกท่านทายาทท่านทำงานไม่ได้1 ปีแล้ว และคิดว่าตัวเองเก่งแล้ว วันนี้มาอยากเรียกร้องตำแหน่ง แล้วท่านคิดว่าท่านจะให้เลยไหม ท่านจะให้ตำแหน่งไหนถ้าให้ตำแหน่งนั้นคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะต้องเลื่อนไปข้างๆเลื่อนลง หรือว่าเลื่อนขึ้น ท่านเห็นปัญหาไหมครับ ผมมองอย่างนี้ การที่จะวางตำแหน่ง position ของทายาทนักธุรกิจเนี่ย ท่านมองเขาเป็นผู้บริหารคนหนึ่ง กว่าจะมารับตำแหน่งนี้ได้ ท่านต้องมีบททดสอบ ท่านต้องประเมิน ท่านต้องเข้าหลักสูตรอบรม ว่าจะมีตำแหน่งผู้บริหาร JD KPI ประเมินความสามารถพร้อมไหม ไม่ใช่อยากให้เป็นก็เป็น และนี่คืออีกหนึ่งสาเหตุของการที่ธุรกิจครอบครัวมีปัญหา เพราะไม่มีการเตรียมพร้อม ไม่มีการอบรม training ก่อนที่จะเอาเขามาอยู่ในตำแหน่งนี้ แล้วสุดท้ายเขาเองจะมีความทุกข์ หรือธุรกิจจะมีปัญหา เพราะความสามารถยังไม่ถึงกับตำแหน่งที่เขาได้รับนะครับ
อย่าปล่อยให้ทรัพย์สินครอบครัวทำให้พ่อแม่พี่น้องฟ้องร้องทะเลาะกัน ร่วมเรียนรู้การบริหารทรัพย์สินครอบครัว ฟรี ในสัมมนาออนไลน์ กดตามลูกศรนี้ได้เลย